ฟ้าประทานมาโปรดไพรฟ้า สมเด็จย่าของประชาชน ชื่นเย็นน้ำพระทัยชื่นกมล พระเมตตาเปี่ยมล้นดลดอยงาม น้อมบูชาแม่ฟ้าหลวง น้อมใจทุกดวงสำนึกพระคุณเลิศล้ำสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีแผ่นดินธรรม น้อมเทิดพระนามถวายราชสดุดี
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคประจำวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2557 นะครับ วันนี้อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ครับ จะพาไปชมการจัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 114 ปี ซึ่งทั่วประเทศเขาก็จัดกิจกรรมขึ้นครับ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยครับ เริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ โรงเรียนศรีสังวาลเขาจัดกิจกรรมวันสมเด็จย่าประจำปี 2557 ครับ 114 ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระบารมีเกิดก้องเกรียงไกร โดยมีพิธีสืบชะตาหลวง และทำบุญครบรอบ 14 ปี โรงเรียน การทอดผ้าป่ามหากุศลช่วยเหลือการศึกษาของเด็กพิการครับ โรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ โดยมีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี ส่วนที่จังหวัดตราดครับ บรรยากาศวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติเป็นไปอย่างคึกคัก โดยที่โรงพยาบาลตราดจัดกิจกรรมให้บริการด้านทันตกรรม ให้บริการประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระมารดาแห่งวงการทันตแพทย์ไทย โดยมีประชาชนกว่า 100 คนเข้ารับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆครับทางด้านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนองคาย ร่วมกันจัดงานวันพยาบาลแห่งชาติ พร้อมตั้งปณิธานปฏิบัติหน้าที่ให้บริการด้านสุขภาพอนามัย แก่ประชาชนอย่างเต็มความสามารถ ขณะที่แผนกทันตกรรมจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการตรวจรักษาโรคในช่องปาก ทำฟันให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพช่องปากแก่ประชาชน โดยไม่คิดมูลค่า และมอบเกียรติบัตรแก่พยาบาลวิชาชีพ ที่ได้รับคัดเลือกเป็นพยาบาลดีเด่น 3 คนด้วยครับซึ่งในวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และเป็นวันพยาบาลแห่งชาติ ซึ่งสภาการพยาบาลสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทย และโรงพยาบาลทุกแห่ง จัดงานวันพยาบาลแห่งชาติเป็นประจำทุกปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาเสียสละอุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยมาอย่างต่อเนื่องครับ ไปกันที่จังหวัดลำปางบ้างนะครับที่นั่นเขาก็มีการเปิดตัวข้าวอินทรีย์พันธุ์ใหม่หอมล้านนาเดินหน้ายกระดับสู่ไร้ลำปางแบรนด์ครับเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางการค้าเตรียมรับ AEC ที่จะมาถึงครับ นี่แหละครับข้าวหอมล้านนาหุงสุกใหม่ๆหอมหอมนุ่มๆแหละครับแม่ผมพูดซะอย่างกับไปอยู่ในพื้นที่เลยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ชิมหรอกครับพี่ๆเขาที่ไปอยู่ในงานเขาชิมข้าวหอมล้านนาบ้านสามขาวิถีชุมชนโดดเด่นวัฒนธรรมล้านนาเขาเล่ามาอีกทีครับว่าอร่อยมากโดยงานนี้สำนักงานเกษตรกรขออภัยครับโดยงานนี้ครับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลำปางเขาจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมยกระดับการผลิตข้าวให้ได้มาตรฐานตามโครงการกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนประจำปี 2557 ซึ่งมีเป้าหมายปรับเปลี่ยนระบบการผลิตข้าวของเกษตรกรครับจากการใช้สารเคมีไปสู่การผลิตข้าวปลอดภัยด้วยระบบอินทรีย์ลดต้นทุนการผลิตรวมทั้งพัฒนาสายพันธุ์ข้าวเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันเตรียมความพร้อมเข้าสู่ AEC ในปี 2558 ด้วยครับพร้อมเป็นการเปิดตัวข้าวอินทรีย์สายพันธุ์ใหม่หอมล้านนาพร้อมกับร่วมชิมอาหารที่ปรุงสำเร็จแล้วจากข้าวสายพันธุ์ใหม่หอมล้านนาครับงานชิมข้าวหอมล้านนาบ้านสามขาวิถีชุมชนโดดเด่นวัฒนธรรมล้านนาเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการยกระดับการแข่งขันสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานและมีมูลค่าเพิ่มสำหรับข้าวหอมล้านนานะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปางได้ช่วยพัฒนาสายพันธุ์โดยเป็นข้าวกล้องครับพันธุ์ลูกผสมระหว่างข้าวกล้องหอมนิลกับข้าวป่าพันธุ์ออไรซานิวาลาที่มีโภชนาการทางอาหารสูงโดยเมื่อเทียบโภชนาการต่อข้าว100 กรัมครับพบว่ามีใยอาหารสูงเกือบ2เท่าของข้าวกล้องทั่วไปและมีวิตามินแร่ธาตุอาหารต่างๆมากมายครับอาทิวิตามิน B1 B2 B รวมวิตามิน E ธาตุเหล็กสังกะสีทองแดงแคลเซียมและโพแทสเซียมครับโดยเฉพาะธาตุเหล็กที่มีสูงกว่าข้าวกล้องทั่วไปถึง30เท่ามีโปรตีนสูงถึงร้อยละ 12.5 และมีคาร์โบไฮเดรตต่ำกว่าข้าวกล้องอื่นๆทำให้ทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนครับนอกจากนี้ก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าข้าวกล้องทั่วไปถึง7เท่าแม่ฟังแบบนี้แล้วก็ต้องไปหาซื้อมาทานกันแล้วล่ะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพที่ดีและก็ยังเป็นการอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรชาวไทยด้วยนะครับ ในช่วงนี้ครับใครที่ชื่นชอบเมนูรสด่วนต้องชมข่าวนี้เลยล่ะครับเพราะว่าชาวบ้านที่จังหวัดแพร่เขามีการออกหาหนอนไม้ไผ่หรือว่าที่เรารู้จักกันว่ารถด่วนนั่นเองเพื่อนำมาบริโภคแล้วก็ขายสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ชาวบ้านบ้านนาตองจังหวัดแพร่ครับอย่างที่เห็นครับได้มีการเร่งเก็บรถด่วนหรือว่าหนอนไม้ไผ่ตามกอไผ่ที่อยู่ในป่าแต่ต้องเป็นหน่อหกและหน่อซาเท่านั้นนะครับซึ่งหน่อหกและหน่อซาเนี่ยก็คือพันธุ์ของไม้ไผ่นั่นเองถึงจะมีหน่อไม้ไผ่นะครับและเมื่อผ่าไปตามปล้องก็จะเห็นยั่วเยี้ยเต็มไปหมดตัวขาวๆอวบๆแบบนี้แหละครับซึ่งจะมีมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นำมารับประทานและก็ขายสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 200-400 บาทเชียวนะครับส่วนวิธีจะดูว่าหน่อไผ่ไหนมีหนอนอาศัยอยู่ในปล้องก็ให้สังเกตครับว่าลำไผ่ไหนมีรอยเจาะของผีเสื้อมีลักษณะผิดปกติจากลำไผ่ทั่วไปครับเช่นลำป้องสั้นกว่าและมักจะไม่โตเมื่อตัดหรือผ่าดูก็จะพบตัวหนอนอยู่ภายในครับบางครั้งก็อยู่ในป้องเดียวหรือกระจายหลายป้องหรืออยู่ยอดๆของไผ่ก็สามารถเก็บมาได้เลยล่ะครับส่วนเมนูครับก็นี่แหละครับรสด่วนทอดเค็มๆมันๆกรอบๆกลายเป็นอาหารกินเล่นเพลินๆครับแต่ถือว่ามีคุณค่าทางอาหารสูงส่วนเมนูอื่นๆครับก็นำไปทำเป็นน้ำพริกรสด่วนจิ้มกับหน่อไม้ดองบ้างรสชาติเนี่ยถูกปากไม่แพ้อาหารประเภทอื่นๆเลยล่ะครับรับรองว่าเติมข้าวได้หลายจานเลยแม่ผมเห็นแล้วก็หิวขึ้นมาทันทีเลยครับอยากจะลิ้มลองน้ำพริกรสด่วนกับเขาบ้างครับ ยังคงอยู่ที่ภาคเหนือนะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับทายาทอดีตกษัตริย์ประเทศลาวครับก็ได้มีการมอบผ้าไหมดิ้นทองคำอายุกว่า 200 ปีให้กับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่ครับเพื่อใช้เป็นที่เก็บรักษาซึ่งแต่ละผืนนะครับถือว่ามีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และก็มีตราครุฑบ่งบอกว่าเป็นผ้าของกษัตริย์และพระราชวงศ์ของลาวครับ ผ้าซิ่นผ้าสบายและผ้าคลุมลงพระศพและผ้าไหม 12 ราศีดิ้นทองคำแท้ครับผ้าโบราณอายุกว่า 90-200 ปีจำนวน 5 ผืนนี้นะครับเจ้าสร้อยมาลาอินเอี่ยมณจำปาสักอายุ 77 ปีทายาทอดีตกษัตริย์ลาวมอบให้กับนางสาวนิตยากนกมงคลผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ทัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ครับเพื่อนำไปจัดแสดงโชว์และเป็นสมบัติของแผ่นดินซึ่งผ้าต่างๆนี้นะครับเจ้าสร้อยมาลาได้รับมอบมาจากอดีตกษัตริย์ลาว นอกจากนี้เจ้าสร้อยมาลายังมอบผ้าไหมโบราณให้กับพิพิธภัณฑ์วัดอินทขีดสะดือเมืองครับและพิพิธภัณฑ์วัดศรีสุพรรณในตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยสำหรับผ้าโบราณทั้งหมดครับถือว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานลวดลายบนผืนผ้าบอกเล่าเรื่องราวในอดีตและมีตราครุฑซึ่งบ่งบอกว่าเป็นผ้าของกษัตริย์และพระราชวงศ์ของลาวครับเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ซึ่งแต่ละผืนก็นับว่ามีคุณค่าทางจิตใจไม่สามารถประเมินค่าได้เจ้าสร้อยมาลาบอกครับว่าอายุมากแล้วเมื่อมีโอกาสจึงขอมอบผ้าโบราณที่ได้รับมรดกตกทอดมาหลายยุคหลายสมัยให้เป็นสมบัติของแผ่นดินไทยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตครับ ปิดท้ายในช่วงนี้ครับก็ขอประชาสัมพันธ์โครงการช่วยเหลือน้องๆนักเรียนในพื้นที่ภาคใต้ครับสืบเนื่องจากเหตุลอบวางระเบิดครับวางเพลิงในโรงเรียน6แห่งในพื้นที่อำเภอมายอและทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีได้รับความเสียหายก็ส่งผลให้น้องๆนักเรียนครับไม่มีห้องเรียนและก็ขาดอุปกรณ์การเรียนการสอนจำนวนมากเลยละครับกองบรรณาธิการข่าวช่อง 11 จึงขอเป็นสื่อกลางในการรวบรวมหนังสือแบบเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนมอบให้กับน้องๆครับโดยคุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือในครั้งนี้ได้สามารถบริจาคได้นะครับที่กองบรรณาธิการข่าวช่อง 11 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงครับโทรศัพท์หมายเลข 022754926-7 ครับตลอดทั้งวันโดยไม่เว้นวันหยุดราชการเลยล่ะครับ ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงหน้าครับช่วงที่2ยังคงมีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกรมประชาสัมพันธ์เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถณวัดบุษยบรรพตหรือวัดเขาต้นงิ้วตำบลหัวหินอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 หรือร่วมทำบุญผ่านบัญชีกฐินกรมประชาสัมพันธ์เลขที่บัญชี 068-00615-4 ธนาคารกรุงไทยสาขาย่อยกระทรวงการคลัง เริ่มถวายผ้ากฐินสามัคคีเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ อุ๊บ คูปองครับ คูปองดิจิตอลทีวีมาแล้วครับ
วันนี้คูปองมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ
อย่าลืมอ่านก่อนแล้วเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ
แจกก่อนทางไปรษณีย์ 21 จังหวัดแรก ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 5 รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญนักเรียนนักศึกษาร่วมประกวดเรียงความหัวข้อ ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ความยาวไม่เกิน 2 หน้ากระดาษ A4 ต่อหัวข้อ ชิงทุนการศึกษาพร้อมโล่เกียรติคุณ ระดับประถมศึกษา 20,000 บาท ระดับมัธยมศึกษา 30,000 บาท ระดับอุดมศึกษา 50,000 บาท สนใจส่งเรียงความได้ไม่จำกัดหัวข้อ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0922468482 หรือที่ www.prd.go.th หมดเขต 30 พฤศจิกายน 2557
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของห้องข่าวภูมิภาคนะครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ ในช่วงนี้ครับไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับชาวบ้าน 15 หมู่บ้านในเขตอำเภอบ้านค้ออำเภอเมืองครับ ก็เดือดร้อนจากปัญหาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเนื่องจากว่ารถ10 ล้อบรรทุกดินและก็ทรายเข้าออกหมู่บ้านเป็นเวลานานครับไปติดตามกันได้เลยนะครับในช่วงเสียงชาวบ้านครับ
บ้านโนนเลืองที่สามารถลัดเข้าไปได้ทั้งหมด 6 หมู่บ้านด้วยกัน จะสังเกตเห็นนะคะว่าถนนบริเวณนี้เป็นหลุมเป็นบ่อตลอดเส้นทางกว่า 4 กิโลเมตรทำให้ชาวบ้านที่นะคะ เมื่อเวลาสัญจรผ่านบริเวณถนนเส้นนี้จะได้รับความยากลำบากค่ะ เป็นเวลาเกือบ 10 ปีที่ชาวบ้านกว่า 15 หมู่บ้าน ในเขตตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อาทิบ้านโนนเรือง บ้านค้อ โคกเปี้ย หนองปอท่อนน้อย ต้องลำบากในการสัญจรบนถนนเข้าหมู่บ้านเป็นหลุมเป็นบ่อ ระยะทาง 4 กิโลเมตร สาเหตุหลักมาจากรถบรรทุกดินและทราย เข้าออกหมู่บ้านทุกวัน บรรทุกหนักจนทำให้ถนนพัง ชาวบ้านบอกว่าเคยมีการหารือแก้ไขปัญหารถ10 ล้อวิ่งออกในหมู่บ้าน และผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจขนดินและทรายแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ก็ได้รับปากในที่ประชุม ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางเดินรถเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน แต่ก็ไม่ทำตามสัญญา ปล่อยให้รถบรรทุกวิ่งมาจนทุกวันนี้ ชาวบ้านได้แต่ท้อ เพราะเมื่อไปร้องทุกข์ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าจะแก้ไขปัญหาให้ แต่จนแล้วจนรอด สภาพถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนเดิม
เพราะว่ามีปัญหามาช้านานแล้ว ไม่ได้รับการแก้ไขสักที ชาวบ้านก็ไปร้องเรียนกับทางศูนย์ดำรงธรรมบ้าง ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นบ้าง กับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เทศบาลตำบลบ้านค้อก็หลายที ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้เลย ตั้งแต่ปี 2554 54 เป็นต้นมา ที่หนักมากที่สุดก็2 ปีที่ผ่านมานี่แหละครับ ทั้งรถ10 ล้อ ทั้งรถ6 ล้อ ดินฝุ่นตลบทั้งวัน
ชาวบ้านโนนเรืองบอกว่านอกจากปัญหาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว ยังมีเรื่องฝุ่นจากรถบรรทุกดินและทราย เวลาขับผ่านจะขับเร็วทำให้เกิดฝุ่นลอยเข้ามาในบ้าน โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่ไปโรงเรียน จะต้องเอาชุดนักเรียนไปเปลี่ยนเพราะฝุ่นเยอะ
มากเลยค่ะมากเลย แทนที่เส้นจากตรงนั้นน่ะไปถึงตรงเนี้ย ประมาณกิโลนึงเนี่ยทำไมไม่เสร็จพวกเราก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ทำไม่เสร็จ
ครับก็มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วครับ
มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ แม่ยังเล็กๆโอ้ยังแม่ยังเด็กๆก็เป็นแบบนี้ค่ะ หลายปี20 กว่าปีแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
พอเคยแก้ไขมาแก้ก็ได้สักพักหนึ่งก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ก็เดือดร้อน รถซื้อมาใหม่ก็พัง ค่ะเด็กนักเรียนค่ะก็เสื้อก็เป็นสีแดงเขาต้องเอาไปเสื้อไป2ชุด ชุดหนึ่งค่ะชุดหนึ่งก็เอาชุดนักเรียนเนี่ยเอาไปเปลี่ยนที่โรงเรียน
ชาวบ้านที่เดือดร้อนบอกว่าปัญหาที่อยากให้แก้ไขบนถนนเส้นนี้คืออยากให้ซ่อมแซมถนนรวมถึงให้รถบรรทุกดินและทรายเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นที่ไม่ต้องผ่านเข้ามาในหมู่บ้านเพราะมักจะทำเศษดินหล่นลงบนถนนและไม่รับผิดชอบปล่อยเรี่ยราดเกิดผลกระทบด้านสุขภาพชาวบ้านซึ่งพวกเขาบอกว่าหากไม่เข้ามาแก้ไขให้อย่างที่รับปากจะรวมตัวเข้าไปร้องทุกข์ต่อคสช.ต่อไป ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน
ยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกนะครับกับ 11 เด็ดทั่วไทยครับ
นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีเปิดฤดูกาลหีบน้ำมันเมล็ดชาประจำปี 2557 ภายใต้ชื่องาน Good Health Good Heart by เมล็ดชา ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันภายในงานมีกิจกรรมตรวจร่างกายและรับฟังคำแนะนำจากคณะแพทย์และพยาบาลในการดูแลสุขภาพให้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพและลดความเสี่ยงของโรคหัวใจตลอดจนให้ความรู้เกี่ยวกับการบริโภคน้ำมันและไขมันให้เหมาะสมกับสุขภาพ ที่จังหวัดอุทัยธานีพันเอกพิเศษพิสารนาคผจญผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบมณฑลทหารบกที่ 31 จังหวัดอุทัยธานีนำกำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครองอุตสาหกรรมจังหวัดออกสำรวจพื้นที่เหมืองในเขตอำเภอหนองฉางอำเภอบ้านไร่และอำเภอลานสักรวมทั้งทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการที่ได้รับสัมปทานและเจ้าของพื้นที่เพื่อดูแลความปลอดภัยให้ประชาชน สหพันธ์ผู้ปลูกลำไยคุณภาพเพื่อการส่งออกจังหวัดเชียงใหม่ร่วมหารือกับสมาชิกเกษตรกรผู้ปลูกลำไยเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาเชียงรายกลุ่มผู้รับซื้อนักวิชาการเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาผลผลิตลำไยล้นตลาดและราคาตกต่ำโดยจะกำหนดโซนนิ่งให้เกษตรกรผู้ปลูกลำไยออกผลผลิตหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปีโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบังคับออกผลผลิตนอกฤดู นายประเสริฐจิตมุ่งปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำคณะส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาชิกเหล่ากาชาดและภาคเอกชนออกพบปะและให้บริการประชาชนในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลคลองน้อยอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งการรักษาพยาบาลการฝึกอาชีพรวมถึงให้คำปรึกษาและตอบปัญหาด้านต่างๆตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มแก่ประชาชนพร้อมมอบอุปกรณ์การกีฬาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านควนพัฒนาประชาสรรค์อีกด้วย
มาถึงช่วงหนึ่งในภูธรวันนี้ครับจะพาไปดูกิจกรรมดีๆของชาวบ้านโพนเพกตำบลโพนเพกอำเภอมัญจาคีรีครับจังหวัดขอนแก่นที่เขานำพิธีบวชป่ามาใช้ในป่าชุมชนเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ชุมชนมีส่วนร่วมอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศป่าครับไปติดตามพร้อมๆกันได้เลยนะครับกับหนึ่งในภูธรครับ
ชาวบ้านตำบลพลเพกอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นร่วมกันนำผ้าไตรจีวรผูกตามต้นไม้ในกิจกรรมบวชป่าชุมชนโคกหลุบกุงบ้านพลเพกอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นซึ่งชาวบ้านได้รวมกลุ่มจัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์ป่าขึ้นเพื่อเฝ้าระวังและดูแลรักษาป่าอันเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของป่าชุมชนโคกหลุบกุง ป่าชุมชนโคกหลุบกุงมีพื้นที่ทั้งหมด 486 ไร่ ลักษณะทั่วไปเป็นที่ราบ เป็นป่าเต็งรังที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ มีทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าจำนวนมาก แต่ปัจจุบันมีปัญหาถูกบุกรุกพื้นที่เพื่อทำการเกษตรกรรม มีการลักลอบตัดไม้ ล่าสัตว์ และมีไฟป่าเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี ส่งผลให้ป่าชุมชนโคกหลุบกุงมีความเสื่อมโทรมลงเป็นอย่างมาก พิธีบวชป่าหรือบวชต้นไม้มีการนำจีวรห่มให้กับต้นไม้ เช่นเดียวกับการบวชพระและพิธีพราหมณ์ มีการคั่วพริกคั่วเกลือเพื่อสาปแช่งให้กับบุคคลที่คิดจะทำลายป่าไม้ เป็นการนำความเชื่อทางศาสนามาใช้ในการดูแลรักษาป่าต้นน้ำ นายทองปักนาดีประธานป่าชุมชนโคกหลุบกุง
ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่า
กล่าวว่า
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน
พิธีบวชป่าเป็นกุศโลบาย ห้ามไม่ให้คนตัดต้นไม้ทำลายป่า เพราะคนไทยส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชนที่นับถือพระ ซึ่งต้นไม้ต้นใดที่ผ่านการบวชแล้ว ชาวบ้านจะไม่ตัดเด็ดขาด และมีความเชื่อว่าต้นไม้ที่ผ่านการบวชแล้ว ถือเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุ้มครองรักษาต้นไม้ต่างๆในบริเวณนั้นไม่ให้ถูกทำลาย นอกจากกิจกรรมบวชป่าในครั้งนี้ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาสนับสนุนงบประมาณ และจัดทำแนวกันไฟ ทำฝายชะลอน้ำ ลาดตระเวน เฝ้าระวังไฟป่า ส่งผลให้ป่าชุมชนแห่งนี้เริ่มฟื้นคืน มีทั้งต้นไม้ขนาดใหญ่ กล้าไม้ขนาดเล็กที่เจริญเติบโตตามธรรมชาติ สัตว์ป่าหลายชนิด สามารถพบเห็นได้มากขึ้น และที่สำคัญผลผลิตจากป่า เช่น เห็ดป่าชนิดต่างๆ ไข่มดแดง ผักหวานป่า และพืชพันธุ์อาหารอีกมากมาย ที่สามารถเก็บได้มากขึ้น โดยมีการสำรวจข้อมูลพบว่า ป่าชุมชนโคกหลุบกุง สร้างรายได้ให้กับชาวชุมชนพลเพกจำนวนกว่า 700,000 บาทต่อปี ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการครับก็สามารถติดต่อทีมงานของเราครับเข้ามาได้ที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจข่าวภูมิภาคครับ ส่วนในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยภาพของประชาชนในหลายจังหวัดครับเขาร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ครับที่มีต่อประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ารวมทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนเกิดความรักความหวงแหนต่อทรัพยากรป่าไม้ของชาติด้วยละครับส่วนในวันนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงพร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามลาไปก่อนสวัสดีครับ
พบคนปลูกต้นไม้ ด้วยใจ ด้วยมือด้วยแรง ดับแรง ร้อนร้าย เพียงสร้างหมู่ไม้ เติบโตแผ่ใบ เป็นร่มเงายิ่งใหญ่ให้โลก
ขอเชิญชมการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งเอเชีย เอเชียนพาราเกมครั้งที่ 2 ณ เมืองอินชอน สาธารณรัฐเกาหลี ชมสรุปผลการแข่งขันประจำวันทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย 3 5 7 โมเดิร์นไนน์และ NBT หมุนเวียนกันทุกวันระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 ตุลาคม ในเวลา 1 นาฬิกาถึง 2